สวัสดีครับ วันนี้มี หนุ่มๆมาแนะนำอยู่2ตัวนะครับ ตัวนี้เป็น ก๋อยเชิงนะครับนี่ครับพ่อเนี่ยจะเป็นไก่เชิงนะครับเข้าปีกตีข้อหัวดึงคางนะครับ นี่ครับส่วนแม่เนี่ยจะเป็นปลาก๋อยนะครับแม่นี่จะเป็นก๋อยนะครับ นี่ครับ พ่อของตัวเนี้ย ตอนหนุ่มๆเนี่ยมีผลงานนะครับชนะมา5เที่ยวนะนี่ครับ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ 2.5 นะครับรูปร่างดีรอยสวยนะครับแต่ว่าจะมีตำหนิอยู่อย่างหนึ่งนะครับปีกข้างซ้ายเขาจะห่างนะครับปีกห่างปีกว่างนะครับ แล้วก็ให้สังเกตดูตอเขานะครับตอเขาก็จะมาช้าหน่อยจะเป็นตอกรามนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นไก่ตีแผลนะครับแผลพม่าเลยนะครับตัวนี้ ดึงคางตีกระเดือกขึ้นหูตานะครับตัวนี้นี่ครับ ตัวนี้ได้แผลพม่ามานะครับแผลพ่อนะครับ เป็นแผลตีหัวนะครับตัวนี้แผลตีหัวมานะครับ แต่ก็มีทุบหลังบ้างนะครับมีทุบหลัง ทุบซอกบ้างในบางจังหวะนะครับแต่แผลหลักๆแล้วตัวนี้ตีแผลพม่านะครับนี่ครับผม ตัวนี้ลืมแจ้งนะครับตัวนี้10ใบแดงนะครับตัวนี้10ใบแดงนี่ครับ มาดูตัวที่2กันครับเป็นคู่เกิดกันนะครับนี่ครับ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ 2.6 นะครับ รูปร่างดีจับสวยนะครับลำตัวนี่กลมเลยนะครับจับยาวจับ2ท่อนนะครับตัวนี้จะได้แผลปะก่อยมานะครับแผลก่อยมานะครับตัวนี้จะเป็นทุบหลัง ยัดซอกนะครับตัวนี้แผลหลักๆอยู่ที่แผลตัวนะครับตัวนี้ก็จะมีแผลขึ้นหัวขึ้น กระเดือกอะไรบ้างนะครับแต่ว่าแผลหลักๆแล้วตัวนี้ จะเป็นแผลลำตัวนะครับนี่ครับตีซอกทุบหลังนะครับ นี่ครับ ใครที่ชอบนะครับตัวนี้ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับตัวนี้ไม่มีตำหนิใดๆนะครับนี่ครับใครที่ชอบ ก๋อยหรือเชิงเนี่ย ผมมีมาแบ่ง2ตัวนะครับชุดนี้เป็นของน้องชายผมนะครับชุดนี้เป็นของน้องที่ เราร่วมกันพัฒนาด้วยกันนะครับน้องก็จะทำเชิงทำก๋อยด้วยนะครับนี่ครับ อันนี้ผมก็เลยเอามาแนะนำให้ทุกท่านได้ดูกันใครที่สนใจเผื่อมี FC ท่านไหนที่ ชอบก๋อยชอบแบบไก่เชิงอะไรอย่างนี้นะครับนี่ครับ มีอยู่2ตัวนะครับแนะนำมีอยู่2ตัวที่มาแนะนำนะครับตัวนี้15ใบแดงนะครับนี่ครับ